พระที่นั่งวัชรีรมยา พระราชวังสนามจันทร์ พระที่นั่งวัชรีรมยา เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้น สร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระที่นั่งองค์นี้มีลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบไทยแท้ วิจิตรงดงาม หลังคามุงด้วยกระเบื้องเคลือบ เป็นหลังคาสองชั้น เหมือนกับหลังคาในพระบรมมหาราชวัง มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ นาคสะดุ้ง คันทวย มีมุขเด็จทางด้านทิศใต้ หน้าบันมุขเด็จแกะสลักเป็นเข็มวชิราวุธ อยู่ภายใต้วงรัศมี มีกรอบล้อมรอบ พร้อมด้วยลายกนกลงรักปิดทอง หน้าพระที่นั่งมีชานชาลาทอดยาวออกมา จรดกับพระที่นั่งพิมานปฐมด้วย พระทวารของบัญชรทั้งสองชั้นของพระที่นั่งองค์นี้มีลักษณะคล้ายกับเรือนแก้ว เป็นบันแถลงเสียบไว้ด้วยยอดวชิราวุธ ภายในมีเลขหกอยู่ในลายพิจิตรเลขาเป็นมหามงกุฎ มีลายกนกลงรักปิดทอง ล้อมรอบบนพื้นที่ประดับตกแต่งไปด้วยกระจกสีน้ำเงิน พื้นเพดานชั้นบนของพระที่นั่งองค์นี้ทาด้วยสีแดงเข้ม มีดอกดวงประดับประดาละเอียดอ่อน ทำด้วยไม้แกะสลักปิดทอง ส่วนชั้นล่างนอกจากจะทาสีแดงและปิดทองแล้ว ชั้นล่างมีความแตกต่างกันตรงที่ลายฉลุนั้นเป็นดาวประดับ พระที่นั่งองค์นี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้เป็นที่ประทับเป็นครั้งคราว โดยมากจะใช้เป็นห้องส่งพระอักษร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จไปทรงซ้อมรบเสือป่าที่อำเภอบ้านโป่งและอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี และทรงเสด็จกลับมาประทับณพระที่นั่งองค์นี้เป็นเวลาหนึ่งคืน ก่อนจะเสด็จไปประทับณพระราชวังนันทอุทยานหนึ่งเดือน และกลับมาประทับที่พระราชวังสนามจันทร์เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ก่อนกลับพระบรมมหาราชวัง พระราชวังสนามจันทร์ตั้งอยู่ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ห่างจากพระปฐมเจดีย์ประมาณ สอง กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด ไร่สามงาน ยี่สิบสี่ ตารางวา สร้างขึ้นโดย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก หลังจากพระองค์สวรรคต พระราชวังสนามจันทร์ใช้เป็นที่ทำการของส่วนราชการต่างๆ ของจังหวัดนครปฐม รวมทั้งเป็นวิทยาเขตหนึ่งของมหาวิทยาลัยศิลปากร